สวัสดีค่ะทุกคน HomeCooking by Orn วันนี้จะพาทำทอดหมูสามชั้นกับน้ำจิ้มรสเด็ดนะคะ ตามไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะมาค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็เอาหมูสามชั้นของเรานะคะ ไปล้างให้สะอาด แล้วเอากระดาษซับมันมาซับน้ำออกให้หมดค่ะ ซับให้แห้งเลยนะคะ ไม่งั้นเวลาเราไปทอดแล้วมันจะกระเด็นพอซับแห้งแล้วเราจะมาหั่นชิ้นบางๆนะคะ หั่นแบ่งครึ่งก่อน หมูนี่ประมาณหนึ่งกิโลค่ะ สไลด์เป็นชิ้นบางๆสไลด์เป็นชิ้นบางๆเท่าๆกันนะคะ เพราะว่าเวลาเราไปทอด มันจะได้สุกพร้อมๆกันค่ะสไลด์หมูเสร็จแล้ว ขั้นตอนต่อไปเราจะมาหมักหมูกันนะคะ อันนี้ใส่ผงไก่เข้าไป นิดนึง ใส่น้ำปลา ประมาณสองช้อนโต๊ะค่ะ เสร็จแล้วก็ขยำเลยค่ะ ขยำให้เข้ากันดี แล้วเราจะหมักทิ้งไว้ในตู้เย็นนะคะ ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงก่อนเราจะเอาไปทอดนะคะ ปิดแรปไว้ เอาเข้าตู้เย็นเลยค่ะหลังจากหมักเสร็จแล้วเราจะมาทอดกันนะคะ ใช้ไฟกลางค่ะทอดไปจนเหลืองอย่างนี้แล้วนะคะ แล้วเราก็เอาขึ้นซับ ซับกับกระดาษซับมันนะคะ เพราะว่าน้ำมันเยอะ ค่อนข้างเยอะ จัดเสิร์ฟกับน้ำจิ้ม น้ำจิ้มแจ่วนะคะ กับข้าวเหนียว สูตรน้ำจิ้มแจ่วจะขึ้นไว้ข้างใต้คลิปนะคะ ไปลองทำดูกันได้อร่อยมาก เสร็จแล้วค่ะสำหรับทอดหมูสามชั้น ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กด แชร์ด้วยค่ะ
Hey guys, let's have a taste.
Okay, here, have one.
I have one pork and one ข้าวเหนียว Rex อร่อยไหม
หมูทอดอร่อยครับ ข้าวเหนียวอร่อยด้วย
Do you like it? อืม อ่า สวัสดีครับก่อน
I love it.
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
Bye bye.